ครับพี่น้องสวัสดีครับครัวลุงเด่น Family สวัสดีจ้าผู้จัดการส่วนตัว เรามาชนเขานะ โมเมนต์รถใส่ข้าวสารนี่เธอ โมเมนต์รถใส่ข้าวสารนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเธอก่อนก่อนที่เธอจะไปดูนู่นเธอมาดูนี่ บอกว่าเลยว่าไม่ใช่รถใส่ข้าวสารนะครับบางคนมองอาจจะงงว่านี่มันคือ อะไร ป้าตัวนี้เราเห็นไปสี่ลำรถแล้วนะเธอป้า เฮ้ย เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ป้าโทษพี่น้องเฮ้ย
อึ่งข้าวอึ่งแน่
โอ้ เชื่อเลยไหมเนี่ย นะ
เบิ่งเด้อ ไปทางไหนบัดนี้ อ๋อเมื่อบ้านเจ้าอ่ะ เอาเมื่อบ้านเจ้านั่นเด้
ป้าโทษพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวจะให้ดูใครจะไปคิดว่านี่ เรามาที่เมืองกูซูมา
แม่
ประเทศสปปลาวนะครับอ่า
ค่ะ ด่านอัน
ติด ด่านด่านอะไรนะ
ช่องตาอูค่ะ
ด่านช่องตาอูพี่น้องตอนนี้อยู่ในเขตประเทศลาวครับ ที่เห็นอยู่นี่คือ
เป็นเกือบร้อยกระสอบนะคะเนี่ย
เดี๋ยวบางคนจะบอกว่ามันเป็นคือข้าวสารหรือเปล่าเขาขายข้าวสารไหมหรือว่าเป็นแกลบไหม แกลบให้หมูไหมเธอ
บอแมน
นี่คือ บอกมาเลยนี่คือ นี่คืออึ่งอึ่งครับพี่น้อง ไหนไหนไหน
อึ่งอันอึ่งอันนั้นอึ่งอย่างอึ่งอย่างก็อึ่งเข้า
อืม ฟ้าโธ่ เมื่อกี้เราเห็นไปสามคันรถแล้วนะเราก็งงอยู่ว่าเฮ้ย เพิ่นเอาอะไรมาขาย พี่น้องดูนี่ดูดูดูพี่น้อง คนไทย กินอึ่งก็คือน่าจะมาจากที่นี่ทั้งหมดแล้วพี่น้อง
ที่นี่ช่วงนี้ฤดูนี้ก็คือดอกกระเจียว
เออ ดอกกระเจียวกับอึ่ง
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
พ่อค้าแม่ค้าฝั่งไทย
ทำไมมันเยอะขนาดนี้เลยเดี๋ยวเธอพาไปอ้อมหน่อย หลายคักหลายเนี่ย นี่โอ้ นี่ ไปสี่คันห้าคันแล้วนะครับรถวีโก้ก็ไปแล้วเมื่อกี้นี่ป้า ไปหามาแต่ไหนคือหลายคักหลายแน่แท้
นี่มาเบิ่งนี่คันว่าเสื้อนี่
ฮะ ฮะ นี่ไหนนะ
นี่อุ้ยอุ้ยเจ็บตีนแล้ว
เอามือออกก่อนเอามือออกเออนี่
โอ้ตีนแน่นอน
คุณ มันนี่ครึ่งตันนะ <coughs> คิดว่าน่าจะครึ่งตันนะพี่น้อง โอ้นี่เขามาส่งแล้วคนไทยก็มารับซื้อไปด้วยบางทีก็มีพี่แม่เลี้ยงจากฝั่งไทยครับมารับซื้ออึ่งไป จำได้หละของผู้ใดเป็นของผู้ใดนี่
เพิ่นเหมามาแล้วเพิ่นเหมาแล้วเพิ่นก็จะส่งอย่างเดียว
ฮะ ฟ้าไม่คิดว่าที่นี่จะแล้วมันไปหลายคันรถมากแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
เออ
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 คุณ อย่างนอกมาที่นี่ อย่าง
แล้วบ่ทันได้พอพ่อสอน หาข้าวบ่พอ
โอ้ <laughs> เขาไปจับกันยังไงน่าจะทำสารคดีไปจับนี่เนาะ สวัสดีครับเจ๊เจ๊มาจากฝั่งไทยเนาะ อันนี้ซื้อเอาไปขายดอยครับเนาะ
ฝากญาติพี่น้องที่
ปลาอันนี้ เอาไปเอาไปฝากญาติป่ะครับตรงที่นะ
อันนี้ไป
โอ้โห มันแซ่บได้เลยของแซ่บเนาะ
แม่มาดูนี่ เนาะได้ปีนึงได้กินเที่ยเดียวเนาะพี่เนาะ
อืม ก็ย่างละสิบโลสิบโลก็พอได้อยู่ไม่ก็ไม่แพงมาก
ครับ
<laughs> สุดยอด อะไร
อ๋อ มันตายแล้วลูก ดูทางมันตอนตาย
โอ้ สุดยอดอลังการ โคตรอลังการเลยครับพี่น้องบอกกันเลยว่าอลังการที่สุดแล้วเพิ่งผมเพิ่งเคยเห็นนะที่เขามาขายกันอย่างเงี้ยนะ
โอ้ยน้ำอ้อย
ชอบน้ำอ้อยที่นี่ครับเขาบอกเครื่องนี้มาจากเวียดเลยบอกครับเนาะ
แม่มาแต่เวียด
ไม่แต่เวียดนามคนนะพี่น้อง
อ้อยเป็นอ้อยบ้านให้เอง
เอออ้อยไทยบ้านนี้ปุ๊บ
ปลูกเอง
ปลูกเองเราไม่ได้สดๆมากครับที่นี่คือน้ำอ้อยสดคือการันตีคือรีดออกมาอย่างนี้เลย มันรีดรีดดีมากเลยนะจนแบบ แห้งสนิทเลยครับเนี่ยคุณไปละ เห็นบอกพี่น้อง น้ำอ้อยสดๆนี่รีดเองอยู่เนี่ยเห็นไหม แห้งเลยนะพี่น้อง นี่ รีดแบบโอ้แห้งแบบสนิทเลยครับเป็นเครื่อง เครื่องรีดน้ำอ้อยตัวนี้มาจากเอ่อมาจากเวียดนามครับ เดียนเมเชนฮัน อ่านว่ายังไงเนี่ยอ่านเป็นว่าไง อันนี้คนคนเวียดมันบอกหรือคนลาว ลาวเนาะ มาจากอะไรเนาะเดียนเมเชนเดียนเมเชนฮัน จอกจอกเท่าไหร่ครับนี่
จอกละห้าบาท
จอกละสามบาท
ยี่สิบบาท
ถ้ามีคนซื้อเป็นเงินกีบขายบ่ กีบกีบแก้วเท่าไหร่
สิบห้าเป็นเงินลาว
อ๋อแก้วละหมื่นกีบพี่น้องโอ้แก้วแก้วบักใหญ่นึงพี่น้องดูนะ แต่ว่าเครื่องเขาดีด้วยพี่น้อง รีดแบบแห้งสนิทเลยนะ แก้วละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องใส่อะไรสักอย่างเลยครับใส่แต่น้ำแข็งพี่น้องนะ เห็นไหม แล้วก็แต่ว่าเครื่องผลิตนี่มาจากเวียดครับ เวลาเราไปเที่ยวเวียดนามก็จะเห็นเอ่อเครื่องพวกนี้อยู่ที่เวียดนามนะ
แอน
เออ
บางเนื้อของดึงซ้าย
แพงป่ะครับเท่านี้เท่าไหร่
หมื่นกว่า
หมื่นกว่าบาทเหรอ
แม่น
ถ้าเป็นเงินกีบเท่าไหร่สิบล้านสามล้าน
บ่ถึง ประมาณ เจ็ดแปดล้าน
เจ็ดแปดล้านกีบอืมอย่างเงี้ย แก้วบางไงเดี๋ยวพี่น้องไม่ใช่แก้วเล็กๆนะครับ แก้วใหญ่เลย คนเขามาเที่ยวตลาดเขากลับกันละบางคนก็มาซื้อวันนี้เราไม่ได้ถ่ายตลาดไทยนะครับผมลืมบอกว่าตลาดไทยอยู่อีกฟากหนึ่งนะครับคือ ฝั่งนี้ แต่ไม่ต้องทำเอกสารอะไรข้ามมานะครับคือฝั่งนี้คือฝั่งลาวถ้าฝั่งไทยก็คนไทยเอาของไปขายเป็นข้าวโพดเป็นเงาะเป็นเนี่ยนะทุเรียน อย่างรถคันนั้นซื้อไปครับเนี่ยนั่นคือข้ามมาจากฝั่งไทยครับตอนนี้ก็เป็นคนไทยที่เขามาคนลาวที่เขามาซื้อของแล้วเขากำลังจะกลับบ้าน นะครับ ครับอ่า ที่นี่การเอ่อไม่ได้มีน้ำโขงคั่นนะครับน้ำโขงอยู่ข้างหน้าเราไปอีกไกลนะครับน้ำโขงไปอีกร้อยกิโลเมตรจะไปถึงเอ่อเมือง ปากเซครับน้ำน้ำโขงจะอยู่ที่เมืองปากเซเนาะที่นี่ที่นี่มี เอาภูมิประเทศเอาภูเขากั้นกลางระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนะครับนะ อ่า ก็เป็นบรรยากาศอย่างนี้เลยครับก่อนเขาเอามะนาวใส่ไปในเครื่องบดจากเวียดนาม เอาเอาใส่จานได้บ่ อยากเห็นเมื่อกี้นะเฮ็ดจังได เอาแก้ว เอาแก้วพิเศษได้บ่
แก้วพิเศษแก้วหนึ่ง
แก้วพิเศษเอาแบบนี้นะใส่ใส่หมกนาวสมๆจังหน่อย ลองชิมดูหน่อยเป็นยังไง ลองเบิ่งดูอันนี้เพิ่งเคยเห็นครับพี่น้อง เขาบอกมันใส่ น้ำน้ำอ้อยแต่ใส่มะนาวเดี๋ยวดูนะแล้วเขาไม่ได้บีบใส่นะถ้าเขาบีบใส่ผมจะไม่แปลกใจ แต่เขาเอาใส่ไปในอันนี้เลยพี่น้อง เดี๋ยวรอดู เอาให้ขายขายไปก่อน
จักบาท เก้าบาท สิบบาทยี่สิบบาทเอาจักบาท
เฮ้ยมีคนสั่งละขายดีมากน้ำอ้อยนี่ขายดี น้ำอ้อยนี่ขายดีกว่า
มันสดชื่น
น้ำอัดลมเอออากาศที่นี่ก็อีสานใต้ครับลาวใต้เนาะ อ๋ออันนี้เขาสั่งพิเศษเนาะเขาสั่งใส่บักใส่สั่งใส่บักนาวเนาะ เอาเอาเอาสองแก้วเอาเหมือนกันนี่แหละเดี๋ยวลองใส่มะนาวให้ดูหน่อยว่าใส่ยังไง แก้วละยี่สิบบาท แก้วละแก้วละหมื่นกีบครับพี่น้อง อืมแก้วละสี่พันกีบเนาะ เออใครจะจ่ายเงินกีบก็ได้ มาดูมาดูเธอมาดู นี่บักนาว ใส่มะนาวกับอ้อยเข้าไปจะเป็นยังไงเนาะนี่ แล้วเขาก็สับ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  เปิดเครื่อง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนไหมค่ะเอามาแล้วครับพี่น้อง ใส่ไปแล้วบ่ ใส่ไปแล้วเออนี่นี่เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนไอ้ อ้อยน้ำอ้อยมะนาว คนที่นี่คนที่เอ่อ
อ่า
ปากเซเมืองโอ้ใส่แล้วพี่น้อง เขาจะทำน้ำอ้อย
ผสมบักนาว
ผสมมะนาวแล้วก็รีดออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่ แล้วน้ำอ้อยไหลออกอย่างนี้ เป็น น้ำอ้อยมะนาวนะเครื่องนี้มาจากประเทศเวียดนามนะพี่น้องนะดูใสเลยขายดีดีขายจนหมดแล้ว
แน่ ขายดีขนาดเลย
ใส่มะนาวไปกับน้ำอ้อยเธอคิดดูมันจะเป็นยังไง ดู ดู
รีดจนแห้งเลยได้นี่
รีดไปแล้วมา
รีดแห้งเลยออกไปทางนั้นเลย
อืม เรามาอยู่กันที่ช่องตาอูเนาะ
ค่ะ
อ่า อำเภอบุญทลิกที่จังหวัดอุบลนะครับแต่ว่าข้ามฝั่งมานี่คือประเทศลาวนะครับอยู่ที่ แขวงบ้านเมืองคุซุมานะครับแขวงจำปาสักครับ พี่น้องดู นี่รีดมาเป็นอย่างนี้เลยตรงเป็น ใช้เครื่องจากเวียดนามครับ
โอ้ยหอมเนาะหอมหอม
แล้วก็น้ำอ้อยที่นี่ใส่มะนาวไปกีบหนึ่ง ไม่เหมือนที่อื่นแก้วละหมื่นกีบ แก้วละสี่พันกีบก็หนึ่งหมื่นกีบก็ยี่สิบบาท
จ้า
ลองดู อันนี้เพิ่งเคยเพิ่งเคยเห็นนะว่าเครื่องพวกนี้มันบดมะนาวแบบเละมากเลยแล้วก็ ออกมาด้วยกัน
ที่จริงไปสกัดพวกน้ำผักผลไม้อะไรได้เลยเนาะ
ปิดแล้ว เครื่องเท่าไหร่ก็ครับเครื่องแบบนี้
หมื่นกว่า
เอาเป็นเงินกีบสักกีบนี่
อืม ประมาณเจ็ดล้าน เจ็ดล้าน
เจ็ดล้าน ดูดูน้องดูโอ้เข้มข้นเลยอากาศที่นี่ก็อบอุ่นอบอุ่นนะอยู่ที่ประเทศสปปลาวครับพี่น้อง
<laughs>
แต่ต้องชิมกันนี่ดู
เออ ลองซิมเบิง
ใส่บักนาวพี่น้อง เมื่อกี้ถ้าน้ำอ้อยเฉยๆก็ ก็กินบ่อยนะแต่ว่าน้ำอ้อยที่ใส่มะนาวแล้วก็ใส่กับเครื่องบดไปเลยเนี่ยอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตครับ
จ้า อืม อ่า
อ่ะเธอเรามาชิมดูหน่อยสิ อันนี้เป็น
กินแก้วกินสองแก้ว
กินแก้วเดียวพอให้เธอชิมดูว่ามันเป็นยังไงรสชาติของ อ่า
อืม
มันขมไหมขมเปลือกมะนาวไหม
ไม่ขมไม่ขมไม่ขม มันสิหอมมากินบักนาวแล้วก็หวาน
หอมกลิ่นเลมอน
หอมกินมะนาวเลยล่ะ
เออ
หอมประสาทได้ละบัดนี้ อืม
ฮะ
เปรี้ยวนิดๆหวานหวานน้ำอ้อย
เออนี่เพิ่งแปลกนะ ถ้าเขาบีบมะนาวใส่พี่ก็ว่ามันไม่แปลกนะแต่ว่าเห็นเขา เขาเอาใส่ในเครื่องมาเลยเนี่ย
แต่มันหอม
ฮะ
หอมหอมมะนาว
อ่ะพ่อค้าน้ำอ้อยที่ฝั่งประเทศไทยนะครับใครสนใจลองเอาไปทำเมนูนี้ดูนะครับอาจจะแปลกๆอ๋อผู้สาวมาแล้วผู้สาวมาแล้ว
ไปทำได้นะ อ่า
สบายดี
สบายดีสบายด
สบายดีว่ามีแต่ผู้สาวงามด้วย
ี
สบายดีเออสบายดีนี่พี่น้อง
ตีอึ้งจ้า
ใจ จ้ามาเด้อมาเด้อกินนะกินโซ่ได้จังไหนกินจังไหน
ทำไมไม่กินตัวเอง แรงอ่ะ
เออ
กินเลยค่ะนั่ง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 
จังไหน อ่ะเดี๋ยวพี่ขอชิมหน่อยสิเธอมันเป็นยังไงเธอชิมดูก่อนอ่ะ
อร่อย
ได้เลยนะ
แล้วอร่อย
วันนี้เรามาเจอน้องเขาที่นี่ใจดีแล้วก็มานั่งกินกับข้าวสั่งกับข้าวกับปลากันที่นี่ก็อยู่อีกนานอยู่ แต่เขาเปิดแปดโมงถึงบ่ายสามตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะเราก็ยังอยู่กันที่นี่ครับพี่น้องอ่า
จ้ะ คลิป Family ที่จะลงใส่อีกแล้วเนาะวันนี้
ไม่ได้อัพอีกเลยบอกโอ้ยบอกแล้วอัพแต่เมื่อคืนนะเด้อ อ่ะหวานหวานแซ่บๆเนาะนะก็เป็นบรรยากาศครับ
กลับแล้วนะ อ่า
บ่ายเกือบบ่ายสองแต่ว่าเดี๋ยวพ่อเขาจะพาขับขับวินไปดูที่เรามาเมื่อเช้าเนี่ยบอกไว้ก่อนนะพี่น้องมันจะมีโซนของป่าแล้วมันก็จะมีโซนแบบ อ่า
โดนปลาปลาอีก
โซนอะไรก่อนเมื่อกี้แต่ว่าโซนอะไรก่อน
บังบังใส่ดุบบังอีดุบ
บังอีดุบ
บังอีดุบ
ตอนนี้พ่อพูดเยอะไม่ได้แล้วเพราะว่าคุณแม่มาแล้ว
วันคน
พ่อสวัสดีครับพ่อคำนะพ่อคำสวัสดีครับเลยสวัสดีครับพ่อคำ
วันวันคนวันคนลุกอยู่อ่ะ
เอ๊ะพ่อ เออพ่อพ่อพ่อเลี้ยงใหญ่เขาแกขายส่งนี่ครับวันนี้พ่อขายอึ่งไปเกือบครึ่งตันพี่น้อง
อืม
ไม่อยากเชื่อว่าอึ่งที่นี่เฉพาะเจ้าเดียวของพ่อมันเกือบครึ่งตันครับพี่น้องนะแล้วก็
เยอะเยอะเยอะ
ครับนี่เกือบ
มามาถึงช่วงมาถึง
ครับครึ่งตันแต่พ่อบอกว่าใครมาซื้อของนี่นะอันนี้มันเป็นธรรมดาแต่ว่าของป่าเข้าไปซอยนี้แต่ว่ากลับฝั่งไทยไม่ได้นะครับให้ไปดูเฉยๆเนาะ แล้วก็มันมีโซนที่เขาขายเครื่องดื่มอยู่มีสาวๆไปพ่อว่าจังไหนก็เอาเอาแขน ข้อโวยพอพอพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวแม่หันมา
กว้าง เบียร์ตัวนั้นมันแพงนะ
แพงหน่อยเนาะ พ่อไปบ่อยบ่ล่ะ
ใช่ไม่ได้ไป
ไม่เวลาพ่อไม่เวลาพ่อพูดพ่อไม่ต้องหันไปทางนู้นเยอะก็ได้
อันนี้หนึ่งนิดหนึ่ง
เวลาพ่อพูดพ่อ พ่อจะหันไปทางนู้นหน่อยๆฮะ
กันเชิญเนี่ยถาม
เออ
ช่างถาม
เออ
ถามมาแม่ก็เขินเนอะ
เออถามตอนหน้าแม่นี่จะเขินเนาะ โอ้มันเป็นอะไรที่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 ต้องไปนะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยว
ธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติเบียร์คนละร้อยนึง
แพงแพงกว่านี้น้อยนึงนิดนิด
อ๋อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พ่อพ่อพ่อสุขพาไปส่งอยู่ เออครับมาลังมาหาพ่อคำไมเด้อ แม่ไปแล้วเด้อ ไปแต่ยังไม่ได้กลับนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปดูเขาบอกว่าคนไทยถ้าใครมาเนี่ยนี่เราจะขึ้นรถพ่อพ่อพ่อสุขไปนี่มีของฝากนิดหน่อย พอคุณขึ้นเลย ปอคุณมันดีนะปอคุณวันนี้มันเก็บของเก็บของให้เราหมดเลยเราถามหานั้นอันนี้มันคุณคุณไปนั่งข้างหน้าเลยอ่า เดี๋ยวให้พ่อสุขอธิบายหน่อยถ้าคนมาที่นี่ก็จะมีรถบริการจากหน้าด่านเพราะเราไม่ไกลแล้วไม่ต้องทำเอกสารอะไรเนาะมาฟรีเลยอ่าพ่อไปเด้อ ไปกันเด้อพี่น้องไปเบิ่งกันเด้อ ไปนะครับเด้อ
บ๊ายบาย
นะ นี่ก็ตลาดนี้ถ้าการเดินตลาดจะไปดูในช่องโรงเรียนเนาะโรงเรียนไปเก็บรายละเอียดให้หมดแล้วเนาะ แต่ว่าไอ้นี่เห็นเบื้องหลังว่า เขาไปเที่ยวกันยังไงที่จริงกลับเวลากลับด้านด่านไม่ได้กลับทางนี้นะแต่พ่อสุขจะพามาเที่ยวดูก่อนว่า อ่า
ด้านยังก่อนด้านยังพ่อ
ช่องตาอู
โอ้
อ๋อเธอลืมแล้วเหรอ
เจ้าตาอูมันเป็นยังไงมาเบิ่งเด้อ
อืม อืม
อืม
นี่แล้วเมื่อเช้าเรามาเดินแต่ตลาดตรงนี้เธอ แต่ว่าเรายังไม่ได้ลงไปข้างล่างเขาบอกข้างล่างเนี่ยมันจะมีของป่าของอะไรให้เราได้ดูกัน นะซึ่งบางอย่างเขาก็ขายกันที่นี่ได้ แต่เราไม่รู้ไงเราเพิ่งรู้แล้วเราเราก็เสียอีกอย่างหนึ่ง ด่านฝั่งไทยคนที่เขาเอาของไปขายฝั่งไทยเยอะมากเป็นอึ่งอ่ะเป็นตันๆน่ะเราก็ไม่ได้ไปถ่ายเราก็ไม่เห็น เราก็ยังพลาดอยู่นะ คือเรามีเวลาแค่วันเดียวไง
ได้อึ่งกลับบ้านตัวหนึ่ง
อืม คนขายทางไหนพ่อขายโซนนี่บ่พ่อ ไหนพ่อลงไปเบิ้งเลยดู ไปไปจะหน่อยนึง โซนนี้พ่อเขาบอกว่าถ้าคนไทยมาชอบมานั่งกินกันตรงนี้ก็คือจะมีแบบผู้สาวคล้องแขนบ่ ผู้สาวคล้องแขน น้ำมะตูมน้ำลำไยก็อาจจะแพงขึ้นนิดหน่อยมาเบิ่งกันแล้วโอ้ไม่รู้นี่เนี่ยว่ามีที่กินข้าวตรงนี้ด้วย
ข้างในนี่คือร้านอาหาร
คือวันนี้เรามารีวิวร้านอาหาร
เป็นร้านอาหาร
โอ้นี่ไง เราไม่รู้เนี่ยพี่น้อง โอ้เป็นตุบๆไปเนี่ยเป็นเป็นนี่นี่นี่เลยนะนั่งกินนั่ง
โอ้มันเป็นสาวมานั่งอยู่
เออโอ้สาวตัวนี้เนี่ย
สาวงาม
โอ้นี่พี่น้อง
โอ
เห็นบ่
้ขย้อนอันพ่อนุ่งบุษบายยิ้มย่อยๆเนาะ
นี่ อ่ะ
เอ
โอ้เป็นโอ้เป็นตุบยาวๆเลยสาวด้วยนั่นอ่ะโอ้
อ
เออ โอ้ไม่รู้นะเนี่ย เราไม่ได้เดินมาทางนี้เห็นไหมผู้สาว
ว้าว
โอ้
มันหันหัวกลับ
เออเขามีตรงไม่รู้แล้วที่เขาขายของป่าตรงไหนอะพ่อ ของป่าจะอยู่ในซอยนี้อีกเราก็ไม่ได้มาด้วยเราก็ไม่รู้อีก คือมันเรามาครั้งแรกพี่น้อง อันนี้เจาะลึกให้เลยนะสมมติว่าใครอยากจะมาคนไทยมานะมาดูได้เฉยๆนะครับบอกไว้ก่อน อ่า โอ้ยเนาะเขาไม่ได้มาซอยนี้เว้ยอันนี้
ก็สร้างอย่างนี้นะตัว
โอ้ยพี่น้องโอ้ยพี่น้อง
อืมอืมอืม
เออ
โอ้เด้ง
แปลกแปลกไม่ลงถ่ายไม่ลงถ่าย
ตา ตา
กระต่าย อืม มีฟานมีเยือง
ตายแย่
โอ้ยนะเป็นเป็นเลยบ่เนี่ยบ้างบ่ เป็นเป็นเลยต้นนั้นเนาะ ดินอยู่ไหมโอ้พอไปเลยพอไปเลย โอ้ ของดีๆทั้งนั้นว่ะ
โอ้ เพื่อนไปได้ลงอยู่ใช่ว่านี่ไปได้ว่า เสื้อลูกสีขาว
สีขาวนะ
โอ้
เออ
ช่อง Family ไม่ธรรมดาครับพี่น้องวันนี้พี่น้องเออเธอเธอเธอหน่อย
เฮ้ย
อุ้ยตัวแลนก็มี
นั่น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 
ครับครับครับ โอ้
เขาหลอกก็
เบิ้งว้าตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่มากเลยเมื่อกี้งูสิง
ซอยนี้น่าสนเนอะ
เอาเยอะ
ร้านอาหาร
โอ้ผู้สาว
อืมอืม
สาวอ๋อนี่หว่ามีแต่ด้านอาหารเนาะ
อาดูเดงูตัว
ร้านครับ
เออ <laughs> ตัวใหญ่มาก ขนาดเรามาบ่ายสองนั่นแสดงมันมันหมดไปเยอะแล้วนะเนี่ย
ครับเนาะครับ
ผู้สาวอ่ะโอ้ร้านผู้สาวครับครับ
โอ้คุณไปบ่ได้
โอ
อ๋อขึ้นมาได้ว่า
้
บ่ได้
อ๋อ้
โอ
พูดแล้ว
เนอะ
เป็นอย่างอีแม่คือหนาเขียว <laughs> อีแม่หนาเขียวหันนี่
เออ
อีพ่อว่าว่าซ่อมยังกะ
อืม
ซ่อม
ช่องตาอู
เออนี่
ที่นี่เราไม่รู้ไงว่าเขาก็มีโซนเรานึกว่าไปเดินแต่ตลาด
ซ่อมอีลูก
ช่องอีลูปช่องอีลูปสบายดีสบายดี สบายดีครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เจอ เอฟ ซี คนสบายดี
อ๋อซ่องอุนุกซ่องตาอูนี่คือสียังสีเนาะตาอูนี่เนาะ
เออ เออ
นั่งอีรูป
วังอีลูปพี่น้องมามาโซนนี้หนึ่งลุปบ่มีไม่มีไม่มีกำไรมีแต่ลุปทุนนะพี่น้องเออโซนนี้
ผู้สาวงามเด้อ
โอ้ผู้สาวงามอีหลีด้วยนะ
งาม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 
เออ ซองอีลูปโอ้ โอ้คักว่ะ <laughs> เราก็มาเดินแต่โซนนี้อย่างเดียวเถอะ เราหูตาไม่กว้างไกลเนาะ ครั้งแรกครับ
มูแล้วรอบสองเด้อวันนี้บ่ได้มาโซดีเด้อวันนี้มาส่องอีลูปเด้อวันนี้
เออ อืม ป้าจะต้องแขนเนี่ยมันเยอะใหญ่กว่าแขนนี่ นี่ อ่ะเธอเดี๋ยวเธอถือให้นะพี่หน่อย
ฟังคนถือดิ
เดินมาแป๊บเดียวก็เข้าสู่ กำลังจะเข้าสู่แล้วไม่ต้องทำเอกสารอะไรนะขอย้ำว่าไม่ต้องทำเอกสารอะไรในการข้ามด่านนะครับพี่น้อง
ถามเลย
แต่รถพ่อข้ามมาได้เหรอ
ถามไม่ได้
อ๋อรถข้ามมาได้เนาะ
ข้ามมาได้ข้ามมาได้
ถามได้ทุกคน
ข้ามได้แต่คน
นั่นแหละ
เดี๋ยวให้พ่อแสนให้พ่อแสนหนึ่งเลย
เลย จ้า
ให้พ่อแสนหนึ่งค่าเดินพ่อน้องพ่อ
เดี๋ยวกัน
ตามสัญญาที่พ่อเด้อขอบคุณอะไรครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้ที่เขาไม่ให้ข้ามเยอะเราก็ไม่เอาเราฝากไว้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งให้เบิ้งก่อนว่าพ่ออันเท่าไร
อันไหนให้พ่อแสนหนึ่งไง
เบิ้งเบิ้งเอ้ยบ่เบิ้งอันของของเฮาคันมันเหลือนะเฮาก็
เออให้พ่อนี่แหละ
เอาให้พ่อกลับ
เอาถอย
ถอยยังไง
ไม่เขียดเขียดได้อยู่ว่าเขียด
ได้
อันนี้
ย่านี่แบ่งกันถือเลย
เขียดข้ามประเทศได้บ่
ครับอันนี้ของอันนี้ของเธออ่า
แบ่งแบ่งกันถือ
อืมแบ่งกัน
คนละอัน
บอกแบบมาจากไทย
เอาไปฝากนั่นเลย
แบ่งกันแบ่งกัน อันนี้เอาอัน
มาถือมาเอา อันไหน
อันนี้กับขวดนั้นนะมั้ง
เอาไปเธอของเธอ
แบ่งกันถืออย่าเดี๋ยว
เออ
เออ
นั่นเลยนั่น
อันนั้นไฟพ่อ ให้พ่อไปกิน ขอบใจหลายๆพ่อเด้อกลับมาเด้อขอบคุณครับมีโอกาสหน้าครับ แค่เดินตรงนี้ ปองคุณเราจะข้ามประเทศกันแล้วนะ
ผมจะพาคนลาว
ไม่ใช่
อบลาว อึ่งลาว
อึงแล้วตึงตัว ค่ะ ข้ามมาแล้ว เป็นเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงข้ามมาแล้วเหรอ นี่อยู่ประเทศไทยแล้วเหรอเนี่ย โอ้เมื่อเช้าเราพลาดหลายแบบนะเออ
มันไม่ใช่เรื่องไม่ไม่ใช่เรื่องคำขันหรือว่าอะไรนะแต่ว่า
อืม อืม
ทุกคนต้องทำตามกติกานะ
อ่าโอเคโอเค
เนาะ
ไป โอ้ของคุณก็มาแล้วครับข้ามด่านมานิดเดียวเองโอ้ประทับใจนะพี่น้องน่าน่ามาเที่ยวครับมีต้นไม้ต้นใหญ่แค่บังแค่ประเทศไทยไว้เนาะ ก็คือเป็นเป็นจุดผ่อนปลนชายแดนเนาะแล้ว <laughs> นะเจ้าหน้าที่ก็ให้อำนวยความสะดวกอะไรดีสบายๆครับพี่น้อง ข้ามแบบมันต้องใช้หนังสือผ่านแดนอะไรสักอย่างถอยเลยครับ <laughs> ไปเป็นยังไงปองคุณ ปองคุณ
เข้ารถ
อยากเข้ารถไปเลยดิกุญแจอยู่ที่ใครอ่ะ
ไม่รู้
กุญแจที่ไม่ไฟ
อย่างนี้อ่ะ เปิดดูเปิดดูจะอยู่ใน
ไปดูแบตเตอรี่เรานี่ปริมาณเท่าไหร่ตอนนี้ครับโอ้จอด ใครเลือกทำเลได้ เลือกทำเลได้แบบโดนแดดแบบเต็มๆเลยเหรอ
ไปเขาจะไปดูบับปี้บับโป้บับบี้เขา
เออบาโบบาบี้ปองคุณมีสัตว์เลี้ยงอยู่สามตัวพี่น้องนะตอนนี้
อันนี้
อันนี้อะไรอีกนะ
อันนี้ตัวที่สาม
ชื่ออะไร
บ๊อบ
มาแป๊บ
ฮะ
บ๊อบแบบบ๊อบอันนี้บ๊อบ
บับแบบบับ
บ๊อบ
ตายละ
บ๊อบแบบบ๊อบ
บับแบบบับ
พอเริ่มสกินมาลงแล้ว
อืม อืม
ไม่ใส่บับปุ้น
อ่ะ
เอาถืออันนี้กัน
บับแบบบับ
ป๊อปมันหันหลัง
ไปเลย ไป
ไปดูซิเป็นยังไงเปิดละ
ที่ไหน ปีนท้องไป
เปิดแรงๆในรถไม่ร้อนหรอกเพราะว่ารถเราแดมมาเยอะ
ปีนท้องไป
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวรีบเอาของไปส่งให้ เอ่อโอ้สิบสามจุดแปด ตอนนี้แบต
ท้องมันปีนไป
ปิดปิดอ่ะ
ไปไหน เฮ้
สามจุดเจ็ดจุดไป
ไปไหน
ไม่อยู่เหรอ อยู่ไหม
มันเป็นไหน มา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 
เข้าใจหัวอกคนเป็นเด็กสมัยเราก็ <coughs> เคยเลี้ยงบางอย่างเนาะปองคุณมันก็รักตัวนี้มาก อึ่งสองตัว ไอ้บ๊อบกับไอ้แบ๊บตั้งชื่อมันก็ รักมันมากนะแต่ว่า มันก็อยู่ในรถนะ <laughs> แล้วก็รถก็ตากแดดครับพี่น้องสงสารมันเหมือนกัน
มีตัวหนึ่ง
ปองคุณก็จะปล่อยแล้วปล่อยในเขตอุทยานเลยเนาะจะได้ไม่ใช่อุทยานเขตนะปล่อยในป่านี่เลย จะสงสารมันมันเหลืออีกตัวหนึ่ง
เขาอยู่
ตัวนี้เพิ่งมาให้ปองคุณปล่อย
เขาไงบอกเขา
บอกเขาหน่อย ไปดีเด้อลูกเด้อ ปล่อยในเขตนี้ก็น่าจะได้อยู่แหละ
ไปไว้ในข้างในผลเขาย่างไป
ปล่อยแล้วเอาใบไม้แห้งปกไว้ เอาใบไม้แห้งปกไว้เลย
แล้วพ่อเขาไปแล้วเขาไป
มันเหลืออีกตัวหนึ่ง
เออเห็นไหมเห็นไหมเจอกันไป
เดี๋ยวเหลืออีกสองตัวเราจะเอาพาไปฝังครับ พาไปทำบุญด้วยเดี๋ยวพระคุณก็ไปทำบุญให้มันนะ
เห็นว่าเห็นว่าเขาเขาเชื่อว่าเขาก็เดินไปแล้วไป
อืมไปแล้ว เข้าสู่ป่าใหญ่แล้ว
มันอยู่กับเรามันไม่น่ากินลูก มันไม่
มันไม่ได้ออกแบบมาให้คนเลี้ยง
เดี๋ยวมันกลับไป
เขาก็ไม่เคยมีปองคุณไม่เคยมีสัตว์เลี้ยง ครั้งแรกที่เขามีสัตว์เลี้ยงปิดประตูสิ
เดี๋ยวเขาก็ไปแพร่พันธุ์เขามีใครอยู่ในห้องเดี๋ยวเขาก็ไป เดี๋ยวเขาไปเจอกันเย็นเขาก็มี
จริงๆลูกเลี้ยงเราก็มีความผูกพันกับมันด้วยเมื่อ เมื่อคืนก็เล่นกันอยู่ <laughs> ทั้งคืน อ่ะเดี๋ยวเราเอามันไปไปฝังฝังดีๆให้เขาอยู่สบาย ก็ อีกตัวหนึ่งเราก็ปล่อยลงในป่าไปแล้วครับพี่น้อง พอคุณเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่ก็ถือว่าทำบุญไปเขาจะเอาไปไหนไม่รู้เขาเหมือนกันแหละอ่าเขาก็ให้มาตัวหนึ่ง เราก็เอาไปปล่อยละ
คนอะไรมาเขาก็บอกแล้วว่ามันอยู่บ่ได้ดอกลูก
คนขายเขาก็บอกแล้วไงว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ออกแบบมาให้เลี้ยงมันยังมันยังเป็นแบบมันเป็นสัตว์ วัฏจักรมันก็ปีเดียวอะเนาะ เหมือนกบนะ
บ่ถึงปีดอกเดี๋ยวเขาใครเขายังไปก็ดีแล้ว
ไม่ถึงปี ไข่เขาไข่เสร็จเขาก็โตเขาก็ เขาก็ตามวัฏจักรของชีวิตไป
ต้องไปเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงอหย่างไปทั้งคนอ่ะ
ไปพี่น้องเดินทางกันครับ ไปแล้วครับพี่น้องเราก็จะเดินทางกันต่อเลยเนาะตอนนี้มาถึงกำลังจะเข้าสู่เขตอำเภอบุญทลิกนะครับจังหวัดอุบลต่อ ก็ว่าถ้ามีโอกาสพรุ่งนี้เช้าอาจจะขับรถไปนอนที่ตัวเมืองอุบลนะครับเพราะว่าเรามาเลาะน้ำโขงเลาะตะเข็บชายแดนมาหลายวันแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้เห็นตัวเมืองอุบลเลย ยังไม่รู้เลยว่าคนในตัวเมืองเขา ใช้ชีวิตความเป็นอยู่ อลังการอ่าหรือว่าแบบไหนนะอยากจะไปเห็นวิถีชีวิตอยากจะไปดู แถวตัวเมืองอุบลอีกสักรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวคืนนี้อาจจะนอนแถวนี้ก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้เช้า เราจะเดินทางกันมุ่งหน้าสู่อุบลราชธานีครับแล้วก็อีกวันหนึ่งผมก็จะมุ่งหน้าสู่จะไปสุรินทร์หรือว่าจะไปศรีสะเกษครับก็รอติดตามนะครับ มีอีกหลายด่านนะด่านช่องจอมก็น่าสนใจนะยังไม่เคยไปครับอ่าหรือว่าจะไปที่ศรีสะเกษก็น่าจะไปแน่นอนถ้าด่านช่องจอมนี่ติดกับประเทศกัมพูชานะครับพี่น้องอ่า แล้วก็ถ้ามาเอ่อศรีสะเกษนี่ก็จะไป ตลาดอะไรนะตลาดอะไรนะเธอที่ ตลาดอะไรนะที่ศรีสะเกษอ่ะ <coughs> ไม่ใช่ศรีสะเกษ
ตลาดศรีสะเกษ
ตลาดอะไรนะที่ปอยเปตนะ
อ๋อ
แต่เราก็จะออกภาคตะวันออกออกจังหวัดสุมมันมันมีเส้นทางที่ลัดออกจังหวัดระยองเลยเลยครับพี่น้องเอ้ยเอ้จังหวัดจันทบุรี
เมื่อเช้าตลาดตรงนี้แหละสุดยอดเลย
นี่แล้วเวลาเราขับมาตอนเช้าๆนี่เป็นตลาดแบบนี้นะครับ ดูสายๆมีเห็ดมาเพิ่มไหมดูหน่อยเผื่อมีเห็ดตับเต่า มาเพิ่ม
ตาแล้วตาแล้ว
ขายหมดแล้วเนาะขายดีเนาะ
ขายดีอยู่เด้อ
หมดเกลี้ยงเลยพี่น้อง
ไม่แม่ค้าจำได้
เออเหลือแต่ เห็ดนิดหน่อย ไปขอบคุณเดี๋ยวไปเสียใจมากสู้ๆไปเดี๋ยว จะพาอึ่งของคุณไปฝังก่อนแล้วให้มันไปสู่สว่างสวรรค์เนาะแล้วก็จะ หาที่หลับที่นอนกันที่นี่สักคืนหนึ่งครับพี่น้อง แล้วก็อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้เช้านะครับน่าจะเข้าตัวเมืองอุบลราชธานีครับพี่น้องจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่ใหญ่เนาะ ใหญ่ๆสุดในทางภาคอีสานนะมั้งจังหวัดอุบลนี่ใหญ่จริงครับ ไปเดินทางกันครับ